วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกแล้วค่ะทุกคนใช้หมดแล้วจนแบบซื้อใหม่มาแล้วนะคะทุกคนเรียกได้ว่าเป็น sleeping mask ตัวดังทำไมรู้สึกว่าเวลาเปรียบเทียบอะไรก็จะต้องเปรียบเทียบกับอาหารตลอดเลย <laughs> มันส่งผลถึงบุคลิกนิสัยอะไรของดิฉันหรือเปล่าคะเนี่ยว่าเป็นแบบคนชอบกินอะไรมีข้าวผัดหมูและข้าวผัดทะเลบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ช่องดิฉันขอบอกว่า วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือเรื่องของ sleeping mask นั่นเองวันนี้นะคะเราจะหยิบ2ตัวที่เราใช้จริงและใช้หมดแล้วจนแบบซื้อใหม่มาแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง2ตัวนี้ด้วยกันนั่นเองที่เห็นเปียกๆนี้ก็คือเพิ่งออกมาจากตู้เย็นนะคะตู้เย็นมินิของเราถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่เคยดูรีวิวตู้เย็นมินิเนี่ยก็คือเข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ2ตัวนี้นะคะที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเป็น sleeping mask ตัวดังของ Laneige เขาเลยทีเดียวนะคะส่วนตัวเราเนี่ยก็คือเคยใช้ทั้ง2สูตรเลยตัวนี้นะคะเขาจะเป็นตัวที่ปรับสูตรใหม่แล้วนะคะดูได้จากแพคเกจจิ้งของเขานั่นเองโดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงว่า Oh my gosh สองตัวนี้เนี่ยสองสูตรนี้เนี่ยเขาต่างกันยังไงระหว่างสูตรสีเขียวและสูตรสีฟ้านะคะ เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะโดยเริ่มกันที่ตัวสีเขียวก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อกันก่อนนะคะว่าตัวสีเขียวเนี่ยเนื้อของเขาจะมีความแบบเป็นสีขาวแบบสีแบบตึบๆสีแบบแน่นๆนะคะทุกคนของตัวสีเขียวเนี่ยเขานะคะจะเน้นไปในเรื่องของการปลอบประโลมผิวเหมาะสำหรับผิวแห้งและผิวแพ้ง่ายนะคะอันนี้ก็คือมาจากในทางเว็บของเขาเลยนะคะที่เขาได้เขียนเคลมไว้เนาะซึ่งส่วนตัวเราเนี่ยเราได้ลองใช้แล้วนะคะตัวสีเขียวเรารู้สึกว่าในการตอบโจทย์ของปลอบประโลมผิวผิวแพ้ง่ายและผิวแห้งนะคะเรารู้สึกว่าในเรื่องของผิวแห้งและการปลอบประโลมผิวเนี่ยตัวนี้เนี่ยทำงานได้ดีมากสำหรับเรานะคะเพราะว่าส่วนตัวเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการแบบผิวแพ้ง่ายใช้อะไรแล้วแพ้ง่ายแต่เราเนี่ยจะชอบมีรอยแดงที่แบบว่าตรงนี้ค่ะทุกคนทั้งสองข้างเลยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรโดยที่เราเนี่ยก็คือจะใช้ตัวนี้นะคะโบกไปค่ะตัวเดียวตอนนั้นเนี่ยเราก็คือหยุดสกินแคร์ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยโบกเข้าไปเลยค่ะทุกวันทุกวันจนแบบมันค่อยๆดีขึ้นนะคะก็คือตอนนั้นนะคะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราเป็นอะไรแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบแดงเป็นผื่นแบบคันมันไม่ได้เป็นผื่นแบบเป็นเม็ดๆค่ะทุกคนนะมันจะเป็นแบบ แดงแล้วก็แห้งมากตรงบริเวณตรงนี้นะคะ หน้าแก้มสองข้าง แล้วก็จะแสบแบบมันแสบอะค่ะทุกคนแบบใช้อะไรไม่ได้เลยเราก็เลยใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้น การระคายเคือง การแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น โดยที่เราก็ใช้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันอย่างยาวนานพอสมควรนะคะ ในเรื่องของให้ความชุ่มชื้นเนี่ยพูดถึงเรื่องแบบความผิวแห้ง เรารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยก็ทำได้ดีได้เหมือนกันเลย ตอนแรกเราก็คิดว่า เอ๊ะเขาจะแบบว่าโดดออกมาในเรื่องของแค่การปลอบประโลมผิวอย่างเดียวหรือเปล่า แต่เราก็บอกได้เลยว่าไม่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือให้ความชุ่มชื้นกับเราได้ดีเหมือนกันสำหรับใครที่ชอบความแบบหนาตึ๊บจบด้วยขั้นตอนสุดท้ายของการนอนของฉันหน้าฉันจะต้องอิ่มฟูตื่นมาหน้าฉันต้องแบบเด้งดึงดังดึงดัง
เด้งดึ๋งดั๋งดึ๋งดั๋ง
อะไรอย่างนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่อยากได้การปลอบประโลมผิวและเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปกันที่ตัวที่2กันเลยนะคะ ตัวสีฟ้า ตัวสีฟ้าเนี่ยเนื้อของเขานะคะ จะมีความเป็นสีฟ้า จะเรียกว่าเป็นโปร่งแสงก็ไม่ใช่โปร่งใสก็ไม่ใช่ จะเรียกว่ามันจะดูเป็นเหมือนแบบมันจะใสๆก็ไม่เชิงอ่ะทุกคนมันจะเป็นสีฟ้าแบบใสๆที่ไม่ได้เหมือนเนื้อสีขาวของกระปุกสีเขียวอะค่ะทุกคนสีขาวสีเขียวตอนนี้ทุกคนก็เริ่มงงกันแล้วใช่ไหมคะคือเนื้อของตัวกระปุกสีฟ้าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปไปให้กระปุกสีฟ้านะคะ เนื้อเขาจะมีความแบบใสๆฟ้าๆแต่ก็ไม่ได้แบบโปร่งใสนะคะทุกคนส่วนตัวของกระปุกสีเขียวที่เป็นเนื้อสีขาวนะคะ พูดเองก็ยังเริ่มจะแบบงงเองนะคะ กระปุกสีเขียวเนื้อสีขาวโอเคใช่ค่ะ กระปุกสีเขียวเนื้อสีขาวนะคะ ก็จะมีความที่เป็นแบบว่าเนื้อสีขาวแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบว่ามองไม่เห็นอะไรอีกเลย ก็คือทาลงไปก็คือแบบเนื้อแน่นมาก พูดถึงตัวสีฟ้ากันต่อตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวและเย็นสดชื่น บอกได้เลยว่า3ข้อนี้ทางแบรนด์ทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ตรงมากๆค่ะทุกคน ทางเรานะคะได้นำเอาเจ้า2ตัวนี้เนี่ยไปแช่ตู้เย็นไว้พร้อมกันค่ะทุกคน แช่พร้อมกันในอุณหภูมิเท่ากันในเวลาเท่ากันค่ะ เอาออกมาพร้อมกันแล้วก็ทาลงบนหน้าพร้อมกันทุกอย่างทำพร้อมกันนะคะทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าส่วนตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าตัวสีฟ้านะคะ มีความเย็นมากกว่าตัวสีเขียวอย่างชัดเจน อันนี้เราจะพูดกันในถึงเรื่องสีของกระปุกแล้วกันนะคะ ว่าตัวสีฟ้ากระปุกตัวสีฟ้าเนี่ยกับกระปุกตัวสีเขียวเรารู้สึกว่าตัวสีฟ้านะคะ แบบเย็นสดชื่นทาลงไปแล้วแบบ เย็นแบบ ฉันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยวันไหนที่แบบเหนื่อยล้าแบบร้อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าทาตัวนี้แล้วแบบโอ้สุดยอดไปเลยคุณแม่ เรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยก็คือตัวสีฟ้านะคะเขาก็คือโด่งดังมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นสูตรเหมือนเรียกได้ว่าเป็นสูตรแบบตั้งต้นสูตรแรกเริ่มของทาง Laneige เขาเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าถามว่า2ตัวนี้อ้าวแล้ว2ตัวนี้ต่างกันยังไงแล้วควรเลือกตัวไหนดีล่ะ อ้าวถึงจุดนี้แล้วยังไงดีล่ะหรือจะซื้อ2กระปุกเลยดียังไงดีถ้าเกิดว่าถึงจุดที่เราต้องเลือกแค่1กระปุกนะคะทุกคนให้คิดอย่างนี้ค่ะเหมือนเรานะคะเดินเข้าไปในร้านอาหารร้านป้าร้านหนึ่งทำไมรู้สึกว่าเวลาเปรียบเทียบอะไรก็จะต้องเปรียบเทียบกับอาหารตลอดเลย <laughs> มันส่งผลถึงบุคลิกนิสัยอะไรของดิฉันหรือเปล่าคะเนี่ยว่าเป็นแบบคนชอบกินอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ทุกคนนะคะนึกภาพว่าเวลาเราเดินเข้าไปในร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะร้านอาหารตามสั่งก็ได้ร้านป้าธรรมดาได้แหละค่ะมี2เมนูค่ะก็คือมีข้าวผัดหมูและข้าวผัดทะเลให้ทุกคนเปรียบเทียบนะคะว่าข้าวผัดหมูเนี่ยก็คือตัว Sleeping Mask ขวดสีฟ้าและข้าวผัดทะเลก็คือตัว Sleeping Mask ขวดสีเขียวนั่นเองค่ะ เปรียบเทียบอย่างนี้ว่าปริมาณมันเท่ากันใช่ไหมคะทุกคนเท่ากับว่ามันอิ่มเท่ากันก็คือเราจะเปรียบอย่างนี้ว่ามันให้ความชุ่มชื้นที่ได้แบบใกล้เคียงกันหรือเทียบว่าเท่าเทียมกันเลยก็ว่าได้สมมุติว่าเปรียบเทียบนะคะว่าวันนี้เราอยากกินข้าวผัดหมูวันนี้เนี่ยเราอยากได้ความแบบเย็นสดชื่นจากตัวกระปุกสีฟ้าวันนี้ฉันอยากได้แบบความสดชื่นความแบบอิ่มน้ำอิ่มฟูก็คือตัวสีฟ้าเนี่ยคือตอบโจทย์นะคะแต่ถ้าวันไหนเนี่ยทุกคนอยากกินข้าวผัดทะเลนะคะแล้วก็คือเราเลือกเป็นตัวกระปุกสีเขียวก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าวันนี้ฉันอยากแบบมีการแบบปลอบประโลมผิวด้วยแล้วก็อยากได้แบบความชุ่มชื้นด้วยอะไรอย่างนี้ถามว่าเลือกตัวไหนดีก็คืออาจจะขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยเราต้องการอะไรมากกว่ากันหรือว่าผิวของแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะก็คือเราก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีว่าเอ๊ะผิวของเราเนี่ยมันต้องการอะไรกันแน่นะเหมือนเวลาเราไปเดินแบบในร้านอาหารแล้วแบบเอ๊ะวันนี้ฉันอยากกินอะไรกันแน่นะอะไรอย่างนี้ทุกคนคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบซื้อ2กระปุกแต่ว่าถามว่าทำไมเราถึงซื้อมา2กระปุกเพราะว่าเราจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนี่แหละค่ะบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะดิฉันเสียเงินซื้อเองค่ะก็คืออยากจะบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะทุกคนเนื่องจากว่าผิวของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าขาดความชุ่มชื้นเนี่ยมันก็จะไม่มีความยืดหยุ่นพอมันขาดความยืดหยุ่นเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบทุกคนนึกภาพแบบว่าภาพ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดินนะคะทุกคนที่มันแบบแห้งเป็นแตกระแหงเขาเรียกว่าอะไรทุ่งกุลาร้องไห้หรออะไรแบบประมาณนั้นนะที่แบบว่าแห้งมากแบบแห้งแล้งไม่มีน้ำมาทุกคน คือหน้าของเราก็เหมือนกันนะคะถ้าหน้าของเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้นเนี่ยมันก็จะแบบแห้งแล้วทำให้แบบพวกรอยต่างๆบนหน้าริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมาได้ง่ายมากทุกคนเคยสังเกตไหมคะเวลาที่แบบว่าเราแบบนอนพับอย่างเงี้ยแล้วหน้าเราแบบเป็นรอยอะ แบบว่าตรงนั้นเนี่ยที่เขาเคยบอกกันว่าเราอะขาดคอลลาเจนใช่ไหมคะคอลลาเจนก็คือส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยก็คืออีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคน ยังไงก็อยากจะย้ำให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะไม่ว่าเราจะเป็นคนที่แบบผิวมันผิวแห้งผิวผสมยิ่งผิวแห้งเนี่ยยิ่งต้องควรที่จะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเลยนะคะ และวันนี้นะคะก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็น Laneige 2 สูตรนี้ด้วยกันนั่นเอง ชอบสูตรไหนอะไรยังไงอยากกินข้าวผัดหมูหรืออยากกินข้าวผัดทะเล ก็ไปเลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย